แร็คหลังคา Honda brv คันนี้ติดตั้งตัวถาดทรง อาร์ อาร์ ศูนย์ สี่ ดับเบิลยู นะคะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ความยาวของตัวถาดอยู่ที่ หนึ่งเมตรห้าสิบ นะคะ เป็นสีบรอนซ์นะคะ พร้อมด้วยคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ สาม สีบรอนซ์ค่ะ จะขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมและมีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินนะคะ ติดตั้งสีบรอนซ์กับรถสีบรอนซ์ โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ แร็คหลังคาของ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ เป็นอลูมิเนียมหนาแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าจะขึ้นเหนือร่องใต้นะคะ บรรทุกสัมภาระแบบจุกๆไปเลยนะคะ และที่สำคัญทาง SCR นะคะ เขามีตะข่ายคุมสัมภาระสำหรับแร็คไซส์นี้โดยเฉพาะเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้เลยนะคะ บอกได้คำเดียวว่าติดออกมาแล้วสวยหล่อเท่แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจแร็คหลังคางานดีมีคุณภาพแบบนี้นะคะ เรียนเชิญมาที่ SCR ราชาแร็คหลังคาได้เลยนะคะ อ่านด้านบนนะคะที่เห็นอยู่ก็เป็นน็อตสแตนเลสแท้นะคะ บอกได้คำเดียวว่าคุณภาพแน่นๆ จุกๆ แบบนี้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลใจไปเลยนะคะ เรามีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าถึงที่ คุณลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้ง่ายๆ สะดวกสบายเลยค่ะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดใช้รถรุ่นไหนอยู่ก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้ แอดมินยินดีดูแลยินดีบริการนะคะ